อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา กับหลวงพ่อหลวงพ่อ พระครู่โอ้ยจือสื่อเราก็ได้ <laughs> พิทักษ์เนาะ
ครับผมครับผม
เพิ่นก็ได้เชิญคุณแม่ว่าเออของรถบัสมาพาลูก บ้านมาคือว่ามาทอดสาดมีความยินดีค่ะคุณแม่ก็ดีใจขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเมื่อว่าสิเป็น ชาวหมู่บ้านหยังขอบคุณพ่อ พ่อน้อยพ่อศรีสวัสดิ์แล้วก็พร้อมทั้งชาวบ้านแพงแล้วก็หลายๆหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ดิฉันก็ดีใจมากที่ว่ามื้อนี้ได้มาทำบุญ ออกรถบัสคันนี้ออกมาใหม่เลยค่ะพี่น้องเขาจะออกมากันเลยอ่า อบตอบตเฉลยเนาะเพิ่นกลับไปเว้าคุณแม่สุภาพมา บอกว่าไปซอยนะคุณแม่ว่าสั่นคุณแม่ก็มีความยินดีว่าดีใจหลายขอบคุณพี่ขอบคุณน้องบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ช่องครัวลำเพลินกับสิพี่อยู่ดอกเนาะบ้านเฮาเนาะพี่พี่น้องเนาะช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพช่อง YouTube ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกอ่าแล้วก็ชาวบ้าน หลายๆหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะที่มาในงานมื้อนี้คุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆดีใจ ให้ตัวแทนก็คือพ่อแหลม ซุปตาเนี่ยค่ะซุปตาแล้วก็ได้ร้องเพลงเอ้าแล้วจบไปและบอกว่าหัน
จบแล้ว
<laughs> ลองหาเพลงพนาเอาขอบคุณคุณพ่อท่านนายกแล้วก็หลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ อ๋อประธานสภาโอ้ประธานสภาวัฒนธรรม แล้วก็ท่านคุณพ่อ นายกรองประธานเนาะค่ะขอบคุณหลายๆแล้วก็พร้อมทั้งคุณแม่หลายๆคุณแม่ได้ค่ะเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยคุณแม่ก็บ่มีหยังดอกก็มีแต่คำอวยพรให้พี่น้องชาวไทยทั่วโลกเฮาแล้วก็พี่น้องหมู่บ้านเฮานี่ล่ะพร้อมทั้งชาวบ้านแพงที่มาในมื้อนี้
บ้านน้องโกเนี่ย
ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งอยู่รอดปลอดภัยไปใสมาใสกะให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อไปนี้นะครับนี่เป็นแม่สุภาพนะครับบัดนี้เป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับท่านนายกท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันครับ
ก็เมื่อนั้นก็ไปงาน บ้านหนองปูแหละครับทางหลวงพ่อพระครู่ เพิ่นก็เลยกวักออกไปหาว่า อยากได้ศาสตร์น้ำพี่น้องมันแพง ว่าหลวงพ่อพระครู่เจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐบ่มีศาสตร์
ตอนนี้จะเป็นทีมงานผู้บริหารครับ
ก็ได้ไปบอกพี่น้องก็
กำนัน ผู้ใหญ่บ้านครับขึ้นไป
รู้สึกว่าทางหลวงพ่อเพิ่นก็ภูมิใจอยู่เพิ่นว่าเอามาเครื่องเดียวนะ <laughs> ครับ
กล่าวคำขอบคุณ กับทีมงานที่มาร่วมทอดเสือทอดศาสตร์ครับพี่น้องเด้อครับ
ก็รู้สึกว่า
เดี๋ยวที่การไม่สภาพก็ได้ก้าวไปแล้วครับ
ทางหลวงพ่อเพิ่นก็ดีใจอยู่ครับพี่น้องทั้งสิบหกหมู่บ้านให้ความร่วมมือดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นกำนันบ้านแพงครับพี่น้องครับ
กำนันแล้วก็สิเป็นอบต
ครับก็
นายกอบตบ้านแพงครับ
ขอกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับทั้งสองรูปนะครับบ่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์อัมพวันพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระครูที่เป็นเจ้าภาพอยู่ที่นี่ กับผมนายอำนวยสายทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพง มื้อนี้ดีใจนะครับดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้มานะครับตำบล ตำบลโพนสูง นะครับตำบลโพนสูงมาพบน้องใต้นะครับแนวทางเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นพอพิมพ์ของชาติคือกันแนวทางเดียวกันมาจากครูเกษียณอายุราชการแล้วกันนะครับด้วยความนะครับต้องการอยากจะพัฒนาบ้านอยากจะพัฒนาเมืองนะฮะก็เลยมาลงนายกมีเจตนาเดียวกันนะฮะกับนายกตำบลแพงเป็นน้องนะครับไส้เดียวกันเลยเนี่ยพ่อแม่เดียวกัน <laughs> จำพ่อแม่เดียวกันไส้เดียวกันนะครับ มื้อนี้ดีใจนะครับ มา ร้อยเอ็ดเนี่ยถือว่าเป็นเมืองพี่ครับ ร้อยเอ็ดเป็นเมืองพี่สารคามเป็นเมืองน้องเพราะว่าเมืองร้อยเอ็ดเกิดก่อนเมืองสารคาม เมืองอุบล เกิดก่อนเมืองร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดเกิดก่อนเมืองสารคามเมืองสารคามเกิดก่อนเมืองขอนแก่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะ นะครับก้อนหนานี่บ้านแพงมีลำเพลิน นะครับบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะเป็น เมขลายุคใหม่บ่ว่าจะเป็นออนตาพัฒนาลำเพลินบัวริมบึง ได้วัฒนธรรมไม่จากพี่ละครับไปจากร้อยเอ็ดพี่ละไปจากปทุมราชนี่แหละ นะครับกับผมจำได้ว่าเพิ่นได้จ้างได้ว่าจ้างพอคู่ นะฮะลำเพลินเนี่ยจากปทุมราชเนี่ยครับไป ไปประสิทธิ์ประสาทให้ลำเพลินทางบ้านแพงของเฮาก่อนนี้ก็มีคณะสายทองรุ่งลำเพลิน ครับนะครับพอเกียรติสายเกียรติแก้วนะครับเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับอยู่ปทุมราชนี่แหละเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างของวัฒนธรรมมื้อนี้อยู่ด้านหลังครับ ศิลปะนวัฒนธรรมทั้งสิ้นนะครับขอเสียงตบมือนะครับดังๆนี่ไหมครับผู้เบิ้งผู้เบาแสกเบิ้งผู้เล่นกองก็เบิ้งนั่นครับ มีแต่คนรุ่นเดียว มีแต่คนรุ่นเดียว แล้วถามว่าหลังจากรุ่นนี้ต่อไปเนี่ยผู้สืบทอดมีบอ ผู้สืบสืบทอดวัฒนธรรมเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีจะมีบอแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ บ้านแพงตำบลแพงรับเอาจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ดังระดับประเทศครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแล้วก็ยังมีเพชร หมอลำเพชรลำเพลินบัวริมบึงแล้วก็สาวน้อย โชว์ วันที่สามสิบเอ็ดนี่ ขันบ่ใกล้บ่ไก่ขันผู้ใดไป นายกบ้านแพงที่จ่ายค่ารถให้ <laughs> อีกหนึ่งวง
สาวน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์วงสอง
ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองวันที่สามสิบเอ็ดนะครับที่สนามกีฬากลางอำเภอโกสุมพิสัยบอยู่ใสครับอยู่บ้านแพงของเฮา ผู้ใดไปไปถามเอาคารถจากนายก <laughs> ครับไปจากร้อยเอ็ดที่น่ะแต่ต้องไปจากนายเอ็ดร้อยเอ็ดเด้ ครับครับครับได้เลยครับได้เลยนะครับแม่สุภาพดีกาเป็นแม่เซียวเพราะว่าพอสงกรานต์เนี่ยเป็นเซียวกันกับนายกแต่ว่าหาเสียงน้ำกันนะครับแต่ว่าท่านได้เลือกตั้งไปสะก่อน เซียวไปก่อน นะฮะไปผู้ราชยศตัวนี้ก็ไปกำลังตัดต้นยิวอยู่ กำลังตัดต้นยิวกำลังหลายสิ่งหลายอย่างแห้งมูลแห้งมูลนั่นเพิ่นเอามาต้มกินหมดแล้วเพิ่นว่าน่ะ <laughs> มาต้มกินหมดแล้วโอเคนะครับขอบคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมกับพี่น้องชาวนะครับตำบลโคกสูงด้วยการนำของท่านนายกของเรานะครับที่ยอดเยี่ยมมากนะครับวันนี้ให้การต้อนรับนะครับอาหารการกินเนี่ยโอ้โหเหลือเฟือครับผมพอกลับบ้าน ผมพอเมื่อวานน้ำนะครับเพราะว่าแหนมเนี่ยอร่อยมากครับระดับโอ้โห professional เลยนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับกินด้วยใจนะครับมาด้วยใจแล้วก็นะครับท่านก็ต้อนรับด้วยใจท้ายที่สุดนี้นะครับยังจะมีครั้งต่อไป พอเหลือไว้เครื่องหนึ่งศาสตร์เดี๋ยวจะมาอีกเอาจุลรอเที่ยวแถวนี้แหละวันหลวงพ่อว่าเอาจุลอแถวแถวนี้แหละเพิ่นศาสตร์เพิ่นเบิ้งได้ครับว่าคนรักหลวงพ่อเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งนะครับที่มานะครับ นะครับยังไม่ถึงครึ่งที่มาเพราะว่าพ่อล่ะเพิ่นสงสารเพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นต้อนรับนะเลยเบรกเบรกไว้นะฮะแต่ว่า หลายพ่อ เบิ้งนะครับนี่ทำไมคนตำบลแพงเนี่ยรักหลวงพ่อทั้งๆที่มีเจ้าคณะตำบลเนี่ยสองท่าน วัดป่าสามัคคีธรรมเขตหนึ่งหลวงพ่อเขตสองแต่ว่าในเขตตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยทั้งสิบหกหมู่บ้านเนี่ยด้วยความรักด้วยความเคารพนะครับหลวงพ่อนะครับปฏิปทาท่านเป็นคนที่นะครับสบายสบายเป็นนักพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมียาแจกให้เฮาพร้อม ผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นผู้ใดกินของผิดผู้นั้นบ่ทรงสบายคิดถึง นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดนะครับพระครูพิทักษ์อัมพวันเศร้าซื่อๆนี่แหละเบิ้งรูปร่างเพิ่นนะครับใกล้เคียงกันตะกี้ผมว่ามันเซียวว่าแมนเพิ่นเป็นน้องซ่าจริง นะครับเป็นน้องนะครับเป็นน้องรูปร่างเดียวกันการรูปร่างเดียวกันกับนายกนี่แหละเพราะว่า
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับเด้อครับ
หลวงพ่อก็ได้โอเคนะครับท้ายสุดนี้ก็ขอให้นะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนะครับจงมาดลบันดาลประทานพรให้กับนะครับทั้งคณะนะครับศิลปินของเรานะครับพี่น้องนะครับของตำบลนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านผู้นำนะครับขอให้เป็นอีกสมัยหนึ่งเพราะว่าเขาให้เป็นอีกสมัยเดียวเท่านี้นะครับต่อไปก็ต้องเบรกนะครับก็ขอให้ทุกท่านั
จดจดจากคลิปหน้าครับพี่น้องคร บ
นะครับจงมีแต่ความสุขครับแล้วร่ำรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนุ
สาธุสาธุสาธ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ